ครับ สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์น้อยจะพามาดู สายพันธุ์กัญชง ซี บี ดี สูงนะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวซูมมาดูหน่อยปึ๊บ นะฮะโอ้โห เพิ่งโตฮะ เพิ่งโตนะ อันนี้อายุ สี่ วันนะครับ เดี๋ยวรออีกสัก อ่าสองเดือน สองเดือนนะครับ ก็จะโต อ่า ก็เลี้ยงใบก่อนนะครับ หลังจากนั้นเดือนที่สามก็จะเลี้ยงดอกนะครับ อ่า ลักษณะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะมี อ่า ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ ตัวนี้ก็สี่วัน นะครับ ตัวนี้ก็สี่วันนะครับ อ่า แล้วก็รู้สึกจะเป็น ตัวนี้ นะฮะ อ่า ปลูกแบบ ไฮโดรโปนิกนะครับ ก็ใช้ การควบคุมดิน อ่า น้ำแล้วก็ระบบทุกอย่างนะครับ อุณหภูมิในนี้ก็ประมาณ ยี่สิบเก้า องศานะครับ นะ ก็เหมาะสำหรับ พันธุ์กัญชงสายพันธุ์นี้นะครับ แต่ความจริงแล้วก็จะมีอีกหลายที่นะฮะที่เราทำ condition ไว้หลายๆจังหวัด เพื่อที่จะเปรียบเทียบปริมาณ ซี บี ดี นะครับ แต่ตัว ที เอช ซี ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ที เอช ซี อยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปดเก้า นะครับ โอเค พอละ